โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ในรายการ Joy Gamer TV กับผมโฟกเองกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เล่นเกม Terraria อยู่นะ ก็เป็น Terraria ในมือถือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ สำหรับใครหลายคนที่ กำลังต้องการสิ่งนี้อยู่ก็คือ กระดองเต่านั่นเองหรือ Turtle shell นะครับ ก็ มันเป็นอะไรที่หายากมาก ซึ่งทุกคนต้องสังเกตเห็นชุดเกราะของผม ง้อได้มันแล้วนะครับ ก็ เราก็ใช้วิธีการ จำคลิป ประมาณคลิปที่ 17 ได้ไหมก็คือผม รีวิวแร่ฮาโลเวตนะครับ แล้ว ดันเจอตัวเต่าตัวนี้แล้วก็ฆ่ามัน จากนั้น มันก็ drop Turtle Shell มาให้นะครับ ซึ่ง Turtle Shell นี่เป็นอะไรที่หายากมาก ซึ่งผมก็ใช้ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมต้องใช้วิธีปั๊มหรือไง เดี๋ยวขออนุญาตครับ กดไม่ติดว่ะ น้ำลายโดน <laughs> น้ำลายโดนหน้าจอถุย เออเว้ย อยู่ไหนวะ อ้าว บะตีโทเอาหาย ฮัลโหล ฮัลโหลเก่าเต่า อ้าว จริงจังนะเนี่ย เฮ้ย เอาเหี้ยหาย ฮัลโหล อ้าว เดี๋ยวลูก ของกูไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว ได้หาใหม่แน่เลย หาไม่เจอได้หาใหม่แน่เลยตู ซิปหายแล้ว อันนี้เก็บไปก่อน เดี๋ยว อะไรเนี่ย เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยว บันเทิงแล้วไง จ้าเอนี่ไงครับ ก็เป็นนี่ครับ Turtle shell นะครับ ทำไมถึงมี 41 อัน เพราะว่าผมใช้ วิธีปั๊มนะครับ เพราะว่า เป็นแร่ที่หายากแล้วก็อยากรีวิวให้ทุกคนดูนะ แต่วันนี้เราจะ มาบอกทุกคนว่ามันหายากขนาดไหน และมันหาได้จากตัวไหน โอเคปะ คือเกาะเต่าเนี่ยมันมีที่ผมไปศึกษามานะ มันมีโอกาส 0.1% ในเกม ที่จะ drop 1 ชิ้น แต่เราจะไปดูว่า 0.1 เนี่ยมันจะหายากขนาดไหน ถ้าเรา สมมุติเราตีไป100 ตัว มันมีโอกาสแค่เพียง 0.1 อ่ะ ก็คือแบบ 0.1 ในนั้นน่ะ ถึงจะ drop 0.1 ตัวในนั้นน่ะ ถึงจะ drop เข้าใจไหมอันนี้ก็คือแบบปล่อยมันไว้นะครับ ซึ่งเกาะเต่าเนี่ย สามารถ craft ได้แค่เกาะเท่านั้นนะ ก็คือใช้ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง รอแป๊บนึงครับ กลัวมันค้าง เรากดมากอะ เนี่ย ให้มันโหลดมาก่อน เพราะว่า ตัว craft มันเยอะครับ ต้องเข้าใจนี่ ใช้เกาะเต่า1ชิ้นต่อ แร่เขียว 12 ชิ้นนะครับ เพื่อ craft อันนี้ก็จะเป็น 18 รองเท้าจะใช้แร่เขียว 18 เกาะจะใช้ แร่เขียว 24 อันนะครับ โอเค เดี๋ยว วันนี้เราจะไปหากัน จะไปเดินหากัน โอเคปะ เดี๋ยวขออนุญาตดูยาแป๊บหนึ่ง ยาที่มันใช้สปอนอันนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำยาสปอนขึ้นมานะครับ เราจะได้ ไป หา มันจะได้มีโอกาสเกิดไง ตัวเต่า เพื่อจะได้หากัน โอเค เราใช้เนื้อเน่า เรียกเนื้อเน่า เสียเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บของไว้ก่อน ของมันเยอะ โอเค โอเค เมื่อกี้ก็ยายเรียกนะครับ เดี๋ยว ขออภัยด้วยครับ ยายแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงยาย ใจเย็น โอเค ยายเรียกไปกินข้าวครับ ก็ อยู่ยายสองคนครับ ในวันหยุด คืนเคงดีครับ โอ้ เราเจอเนื้อเน่าแล้วนี่หว่านี่ ปึ๊บ ไป เราก็เดินไปโต๊ะคราฟครับ ก็ถ้าใครอยาก รู้วิธีคราฟโต๊ะคราฟก็จะ ไปดูใน EP 4 นะครับ ก็เลื่อนหาเอา คงไม่เกินความสามารถนะครับ เราคราฟสัก4อันครับ เราไม่ต้องใช้เยอะมาก เพราะว่าอุปกรณ์ ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ เดี๋ยวกดผิดไหมเนี่ย นี่ไง เฮ้ย อันนี้มัน Ascension นี่หว่า โอ้โห เกือกม้า หาก่อน โอเค ช่างมัน ที่เหลือ แร่นี่ก็เก็บไว้ โอเค เก็บของไม่เป็นที่เป็นทางเลยพี่ เราเนี่ย เดี๋ยวเรา เอ้ย อันนี้อีก อ๋อ อันนี้ยังใช้หมดเลยนะ ขุดไปก่อน ขุดเอาไปด้วย โอเค <coughs> ซึ่งคลิปหน้านี่ผมจะมาพูดถึง NPC Head นะครับ เพราะว่า NPC Head เนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญในเกมนี้เลย ซึ่งจะทำให้แร่ใหม่มันเกิดขึ้นก็คือแร่อาจจะแข็งแกร่งกว่าเกาะอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปดู EP หน้ากันนะ ถ้าใครดูถึงอันนี้ก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยว อยู่ไหนวะ นี่ไง ไป โอเค ครบยัง พร้อม ลุย โอเค เดี๋ยวเราจะ random teleport ไปนะครับ โอเค เราอยู่ในคิมสันนี่ว่ะ เดี๋ยว ลองขอหาก่อน โอเค อยู่ประมาณนี้ Turtle Crimson เดี๋ยวเรา ใช้ยาก่อน โอเค เดี๋ยวใช้ให้หมดเลย โอเคปะ โอเคเห็นไหมมันจะมีเนี่ยเห็นไหมโอ้โห monster จะเกิดเยอะมาก สำหรับเกาะเต่าเนี่ยมันมีดียังไงถ้าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับเพราะว่า น้องๆอยากให้ผมรีวิวเยอะมากเพราะว่าเกาะเต่านั้น มันมีความสามารถพิเศษก็คือสะท้อน damage นะครับเดี๋ยวดูเนี่ยเห็นไหมถ้าเรายืนอยู่เฉยๆอ้าว อันนี้ไม่เกี่ยวนะปล่อยแม่ง นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวมันให้มันตีเราเนี่ยเห็นไหมมันก็เข้าตัวมันเองเห็นไหม อันนี้ที่มันแดงๆก็คือเข้าตัวผมส่วนไอ้ที่เป็นขาวๆอ่ะจะสะท้อนไปหามันเนี่ย ตอนนี้เราต้องหาที่กว้างๆแล้ว เอาเจอตัวหาแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแป๊บนึง
ตอนนี้อยู่ในช่วงสาระมีอยู่จริงงิงงิงงิง
Okay. Yeah.
ครับก็ ก่อนที่เราจะ ไปสู่ขั้นตอนวิธีการหาหรือ โอกาสในการหากอเต่านะครับเรามา ดูกันดีกว่าว่ากอเต่ามีความสามารถยังไงนะครับก็ เมื่อกี้ลืมพูดแบบละเอียดไป สำหรับหัวกอเต่านะครับจะมีเกราะป้องกันถึง21ดาม21ป้องกันเลยแล้วก็เพิ่ม โจมตีระยะประชิด 6% นะครับแล้วเมื่อ เขาเรียกว่าอะไร more rightly target you เดี๋ยวช่างมันเดี๋ยวอ่านไม่ออก <coughs> แล้วก็ส่วนชุดเกราะนะครับส่วนชุดเกราะจะเป็นเกราะป้องกัน27ป้องกันนะครับเพิ่ม8 melee damage แล้วก็8 critical damage นะครับก็ ไปรองเท้าก่อนแล้วค่อยมาสรุปรวม รองเท้า จะมีพลังป้องกัน17ป้องกันนะครับบวก 4% melee damage แล้วก็ critical strike นะครับหรือ critical damage นั่นแหละ <coughs> เมื่อครบเซตนะครับ ชุดเกราะนี้จะทำการเมื่ออีกฝ่ายโจมตีมา จะสะท้อน damage ทั้งหมดที่ฝ่ายกระทำกับเรานะครับ โดยไม่หักพลังป้องกันที่เราโดนนะครับก็สมมุติมันตี30เมื่อเราตีสัก80อย่างเงี้ย มันจะโดนสมมุติเราเข้า13มันจะโดนสะท้อนไป2เท่าของที่เราโดนน่าจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าผมเห็นเดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวลองดูกันปึ๊บ หา monster ก่อนหา monster หา monster ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวลองดูนะ นี่ตัวนี้ตัวนี้จึ๊บ นี่เห็นไหม จะเข้ามา26 4เข้า45เนี่ยดูนะ เป็นไงดูเลย เนี่ยแล้วก็เข้ามัน มันไม่ใช่เรื่องแล้วโอเค สำหรับ ผมยังมีข้อสงสัย ก็คือ Enemy Monster are more likely target you ก็คือ monster ทั้งหมดนะครับ จะเข้ามาโจมตีเราประมาณนี้ป่ะ เพราะว่า target คือการเลือกไง เลือกคุณเลือกกูนี่ คือมันจะมาเยอะไง อุ้ยอย่าไปเลย ไม่เอาไม่เอา คือมันจะรีบเข้ามาตีกูใช่ไหม แล้วก็จะได้สะท้อน damage กัน มันไม่ใช่เรื่องเลย โอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชม เนื้อเรื่องในคลิปต่อเลย โอเค บ๊ายบาย ผมว่าไปหาที่ป่า jungle จะ work กว่านะครับ เพราะว่า เต่าป่า jungle เนี่ย จะเป็นเต่าตัวคิว เต่าแบบเต่าดั้งเดิมเลยอะเออ แล้วแบบมันดูง่ายนิดนึง นี่โอ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่เต่านี่ damage รุนแรงมาก ช่วงแรกนี่ก็คือ โอ้ย ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาอีก โอ้โห เมื่อกี้แม่ง lag หลุดไปเลย มือถือเป็นไรไม่รู้ช่วงนี้ เซ็งเลยครับ โอเค เรามาต่อกัน เนี่ยเจอแม่งเหมือนเดิมอีกแล้ว เฮ้ย นี่ไงกระเตาเตาโอ้ยนั่นนะครับ ดูนี่มันจะมีโอกาส drop เท่าไหร่ ไม่มีเลยเห็นไหม บอกแล้วโอกาส drop มัน 0.1 หายากมาก เอ้ย นี่เจออีกตัวเป็นไง โอ้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ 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 โอเค เราก็อัดยาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ อัดยาไป เราอยู่ใกล้ๆ crimson ด้วยนะประเด็น เพื่อเราต้องอยู่ประมาณตรงนี้ jungle เนี่ยป่า jungle โอ้โห มึงตัวหาอะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว เออ ดาบสายซอยอยู่ไหม นี่ดาบสายซอยผม เรียกนี่มาด้วย เออ ลูกน้อง มา มา สายซอย เฮ้ย เตา ไอ้เตา จึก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 เรียบร้อยครับ ยังไม่ drop อยู่ดีนะครับ ตีมา4ตัวแล้วนะตอนนี้ ยังไม่ drop เลยนะ ดูดีจะเฮงไหมวันนี้ พิกซี่อยู่ข้างล่างไหม เฮ้ย ดาบมันกากอะเดี๋ยวนะขอทำใจก่อน เฮ้ย ยิงแม่งเลยยิง เฮ้ยยิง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  เออเรียบร้อยตาย <laughs> โอ้ย เอ้ยโอ้ยจะตายแล้วกูจะตายแล้วจะตายแล้ว ใจเย็นพ่อหนุ่มนี่นะเป็นไง จะตายแล้วเนี่ยเอ้ย เฮ้ยเอาเต่าก่อนเต่าสำคัญที่สุด เต่าตายซะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห ผมตีมา7ตัวนะครับ drop 1ตัวก็อันนี้คือตอบโจทย์นะครับเรา นี่ก็คือแบบวิธีหาเบื้องต้นนะครับ คือให้ท่าน craft ชิ้นนี้มาเลย Battle Poison นะครับจะสามารถ spawn มันจะแบบเพิ่มโอกาสการ spawn monster นะครับก็คือแบบเยอะมากเนี่ยเห็นไหมตีกูจะตายหาแล้วเอาเรามารีวิวก่อน โดยใช้ Deadweed นี่หาจาก crimson สีแดงอ่ะ อันนี้จะเป็นการหาเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าหาที่ไหนเดี๋ยวขออนุญาตไปฆ่าพวกมันก่อนมึงออกไปมึงอย่าเข้ามาหากูนะเออไปออกไปโอ้ย เดี๋ยวขอพักก่อน ไม่ไหวแล้ว โอ้ย เอ้ยมันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยไม่น่าเปิดแร่นี้เลย ตอนนี้เราก็ได้มา1ชิ้นแล้วเห็นไหม7ตัวนะครับผมตีไป7ตัวก็นับว่าดวงดีนะครับ ว่าปกติไม่ค่อยเจอเลยตีเป็น 5-6 ตัวก็ไม่เจอเลย ครั้งนี้ตี7ตัวตัวที่7 drop ก็ เป็นอะไรที่โอเคมาก โอเคเดี๋ยว ก็ ขออนุญาต ไปหาไอตัว ที่มัน drop เนื้อเน่าก่อนอยู่ไหนนี่ อ้าวหาย อีกอันหนึ่ง เนี่ย อ๋ออยู่ผมเก็บไว้อีกที่หนึ่งโอ้ลืม นี่ไง Rotten Crack นะครับก็เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับผมก็เนี่ยแหละครับ crimson ที่จะ drop ไอเนื้อเน่าอันนั้นก็โอ้ยเจออันนี้แล้ว นี่ไงไอตัวเนี้ยแหละมึงมา มึงมา มึงมาเลย มึงมา ไอ crimson นี้ก็จะ drop deadweed เหมือนกันนะ มึงมา ฆ่ามึง ตายไปซะโอ้โห พ่อคุณเอ้ยอะไรจะเยอะปานนั้นโอ้โห อย่าเข้ามานะ นี่ไงกูฆ่ามึงฆ่ามัน นี่ ได้ลูกไฟด้วย อะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะ drop วะ เนื้อเน่าเนื้อเน่านี่ไง drop แล้วเนื้อเน่า1ชิ้น ก็ตามนั้นเลยครับสำหรับ เกาะเต่านี่มี โอกาส ที่หายากมาก ซึ่งเวลาที่เราจะใช้ ถ้าเราไม่มีเกาะเต่าเนี่ย เราจะโดน damage monster รุมอย่างรุนแรงมากขอแนะนำให้ใช้แร่เขียวนะครับ เป็นสำคัญเลยเพราะว่าแร่เขียวเกาะแร่เขียวนี้จะมีโอกาสช่วยคุณเยอะมากเพราะว่ามัน เมื่อครบเซตเนี่ยมันจะมีคริสตัลบนหัวเนี่ยแล้วจะทำให้ พวกคุณ มีตัวช่วยในการโจมตีนะครับ โอเคนะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ และ ถ้ามันมีประโยชน์หรือไร้สาระหรือยังไงก็ขออภัยแล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมคลิปของผมนะครับก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 100 Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ผมดีมากๆเลยครับ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยว ถ้าตอนนี้ ถ้ามันว่างอ่ะถ้ามันว่างผมก็จะ ทำคลิปเกี่ยวกับการ วิธีการแคสเกมในมือถือแบบฉบับสมบูรณ์เลยนะ แบบดูของผมก็จบเลยอะดูของผมก็จบในคลิปเดียวเลย คือไม่ต้องไปดูของคนอื่นเลยพูดแค่นี้แล้วกัน ก็จะ มาหมดเปลือกเลยเพราะว่า เด็กๆที่เล่นเกมก็ต้องแบบอยากแคสเกมนะถ้าเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าทำยังไงให้ แคสเกมแล้วมีคนดูนะครับ แคสเกมยังไงแล้ว ดูน่าสนใจครับผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะ แต่ว่า เราต้องแชร์ความรู้ให้กันอ่ะ ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ ก็ สามารถเม้นต์กันได้เป็นกำลังใจหรือผมทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ